สวัสดีครับผมออฟจากช่องผู้พิชิตอุปสรรคนะครับวันนี้เรามาเจอกันในคลิป อี พี ที่สามสิบสามนะครับ สำหรับพี่ๆน้องๆคนไหนที่เข้ามาดูและมาฟังกันแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับ ทั้งช่องเล็กและช่องใหญ่เนี่ย ต่อไปนี้ถ้ามีใครมีเรื่องด่วนเข้ามาผมจะลงคลิปให้แบบรัวๆเลยนะครับ เพราะว่าแต่ละคนนี่มีความสูญเสียจากพนัน ผมก็บอกกับทุกคนแล้วนะครับ ว่าให้หาคนอื่นมาจัดการเรื่องเงินให้เรา แต่ทำไมพวกเราถึงไม่เชื่อครับ แล้ววันนี้ก็มีน้องผู้ชายคนหนึ่ง อายุ สี่สิบสอง ปี เป็นผู้รับเหมานะครับ แน่นอนผู้รับเหมาน่ะ เรามองว่าน่าจะมีเงินนะครับ เพราะว่าโปรเจกต์ต่างๆ ที่ประมูลมาได้เขาอาจจะจ่ายเงินมาก่อนนะครับ ไอ้น้องคนนี้ไง เล่นสล็อตไฮโลไทย หมดเงิน สี่แสน บาทภายในวันเดียว มันน่าโดนด่าไหม ผมถามว่าเอ็งแทงไปได้ไง หมดตั้ง สี่แสน น้องก็บอกว่าที่แรกผมก็ได้พี่ออฟ ผมได้มันมาสิบกว่าวัน ได้วันละพันกว่าบาทเองนะครับ วันละพันห้าพันหก แต่ไอ้เงินที่ได้เนี่ยเอาไปเลี้ยงเหล้าลูกน้อง แล้วคุยใหญ่คุยโตอีก กูแทงหกสูงเต็งหกก็ได้เงินแล้ว ถ้ามันมาสักตาหนึ่งอ่ะหรือมันคูณให้ ก็ได้กำไรแล้ว มึงอยากกินอะไรก็กิน วันนี้เป็นยังไงครับ มีแต่หกสามสอง มีแต่ห้าสามสาม มีแต่สิบเอ็ดไฮโลนะครับ เติมเงินเข้าตะพึดเลย แล้วหนึ่งในเงินที่หมดนะมันเป็นเงินที่ เอาของเขามาก่อนนะครับ แล้วก็เครียดนะครับ ไม่รู้จะหาเงินจากที่ไหน ไปจ่ายลูกน้องนะครับ ค่าแรงของลูกน้องเลยนะ แล้วก็โทรไลน์มาหาผมนะครับ ผมก็บอกว่าเราก็เลิกพนันได้ตั้งหลายเดือนแล้วนี่ ในครั้งล่าสุดเราเสียไปแสนสี่ น้องก็บอกว่าใช่พี่อ๊อฟ แต่ผมกลับมามีเงินอีกครั้งหนึ่ง รอบนี้เละเลยพี่อ๊อฟ แล้วเมียก็ไม่รู้ด้วยเอาแล้วนะครับ ไอช่องเล็กนี่ก็คือแฟนไม่รู้ น้องผู้หญิงอ่ะ ส่วนในช่องใหญ่นี่ก็เมียไม่รู้เอาพอๆกันเลยนะครับ ผมก็บอกว่าที่จริงเราอายุสี่สิบกว่านี่สมควรจะเลิกได้แล้วนะ แต่ดูเรามาทำตัวอย่างนี้ดิ คลิปของพี่เราก็ฟังทุกวัน ฟังแล้วไม่เกิดประโยชน์อะไรเลย ผมก็ถามว่าหลักๆที่เองเล่นเนี่ย เองเล่นเพราะอะไร เองก็เป็นผู้รับเหมาก็ได้เงินมาแล้วนี่ น้องก็บอกว่าผมเห็นลูกน้องผมเล่น อ้าว ลูกน้องเองเล่นเองก็ต้องห้ามดิ ว่ามันไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ ผมไม่ได้ห้ามพี่อ๊อฟ ผมก็พูดว่าเมื่อก่อนผมเคยได้ นั่นแหละครับสุดท้ายเองก็กลับไปกินขี้เหมือนเดิม แล้วเป็นยังไงรอบเนี้ย สี่แสนบาทเลย ส่งหลักฐานให้ผมดูเนี่ยโอนไปทีละสี่หมื่นห้าหมื่น สนุกเวฟเลย โอ้โห เล่นจนแบตโทรศัพท์หมดสามรอบนะครับ โอ้โหแน่นอนมากเลย นี่แหละครับ พนันออนไลน์มันเป็นอย่างนี้จริงๆ ถ้ามันจะแดกพวกเราเนี่ยมันแดกแค่วันเดียวเท่านั้นแหละ คุณจะเล่นได้วันละล้านผมไม่อิจฉาคุณหรอก ทุกคนดูไว้นะครับอายุสี่สิบสองปีเนี่ย นั่นคือเลย standard ผมไปไกลแล้วนะครับ แต่ก็กลับมาพลาดจนได้ แล้วผมก็ถามว่าเองจะบอกกับแฟนเองยังไง เองลองเล่าให้พี่ฟังดิ น้องก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกันพี่ ถ้าแฟนผมรู้นี่อาจจะเลิกเลยก็ได้เงินมันไม่ใช่จำนวนน้อยเลย ผมก็บอกว่าเองก็เป็นอย่างนี้แหละเวลาผิดมา เวลาเดือดร้อนมา ก็คิดอะไรไม่ได้ มันน่าจะต้องหยุดแล้ว ลูกก็มีทั้งสองคน เรียนมัธยมทั้งคู่ แล้วเองยังติดพนันอยู่อย่างเงี้ย เขาจะหวังอนาคตอะไรจากเองเนี่ย เองไม่เห็นพี่พูดในแต่ละคลิปเหรอ ทุกคนเนี่ยหมดบ้านหมดรถ บางคนก็ต้องไป อยู่ตามสนามหลวง บางคนก็ไม่มีที่อยู่อาศัย เองไม่เห็นเหรอ บางคนก็เลิกรากับแฟนไป เขามีมากกว่าเองอีก แต่จังหวะชีวิตของคนเรามันไม่เหมือนกัน หรือเองอยากไปเป็นเหมือนเขา เองได้สิทธิ์เดี๋ยวนั้นดังนี้เลยนะ น้องบอกว่าผมก็ไม่อยากเป็นพี่ ผมก็มีทุกอย่างแล้ว แต่ณตอนนี้ ผมเป็นหนี้เป็นสินเขา มันก็เกิดจากตัวผมเพียงคนเดียว เมียผมนี่ไม่เคยสร้างหนี้สร้างสินเลย ก็แน่นอนอยู่แล้ว คนเล่นพนันนะมีใครรวยบ้าง ลูกน้องเองเล่นก็เล่นไปดิ ถ้ามันไม่ฟังก็ปล่อยมันไป เองเป็นลูกพี่เขา เองเป็นแบบอย่างเขา เองไปเล่นให้เขาเห็นเนี่ย บางคนเขาก็ฉลาดด้วย มันยุให้เองเล่น ลูกพี่เล่นไปเลย เนี่ยเชื่อผมเนี่ย แทงสูงแทงสูงเนี่ย เขาก็อยากให้เองได้ ถ้าเองได้มาเขาก็ได้กินจากเองไง เองก็เลี้ยงเขาเนี่ย เองเป็นหัวเรืออยู่แล้ว แต่เวลาเองเสียมาทุกคนเงียบกริบ มีใครช่วยเคลียร์หนี้เคลียร์สินให้เองบ้าง แล้วเองหมดอย่างนี้โปรเจกต์ที่เองรับมาเนี่ย ถ้าเจ้าของงานเขารู้ว่าเองเป็นอย่างนี้ ดีไม่ดีเขาไล่เองออกเลย การพนันเนี่ยมันไม่เคยทำให้ชีวิตใครดีขึ้นหรอก มีแต่แย่ลง มันเสียทุกอย่างจริงๆ เพราะฉะนั้นแล้วอายุสี่สิบกว่าหัดทันคนบ้าง ไม่ใช่ไปเชื่อเด็กกระโปโลเล่นพนันไปวันๆ เองมันเคยหมด ไม่ใช่ไม่เคยหมด ถ้าติดครั้งแรก พี่ยังให้อภัย แต่รอบนี้ หมดไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้ง อุตส่าห์เลิกได้มาตั้งนานแล้ว แต่ก็กลับไปเล่นใหม่ ถึงเองฟังคลิปก็ไม่มีประโยชน์หรอก ถ้าเองมีความโลภอยากจะได้ ตอนที่เองไลน์มาหาพี่ในตอนนั้น คุยกันมากกว่าสองชั่วโมง ก็นึกว่าจะสำนึกแล้ว แต่ก็ไม่สำนึก ยังยึดหลักความคิดเดิมๆ ยังอยากจะไปทรมานอีก ก็ไม่เข้าใจเองเหมือนกัน ว่ากันไป โดยน้องผู้ชายคนนี้เป็นคนจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ น้องคุยเขมรไม่ได้ แต่ผมก็ รับรู้มาว่าพ่อแม่ของน้องน่ะคุยภาษาเขมรได้นะครับน้องก็ฟังออกเป็นบางคำอย่างน้อยผมกับน้องก็พื้นเพจังหวัดเดียวกันนะครับ วัฒนธรรมเหมือนกัน ผมก็ให้ความสำคัญนะครับ ให้คำแนะนำ แล้วก็ตักเตือนนะครับให้น้องเป็นคนดีกลับตัวใหม่ เห็นไหมครับ กาลเวลามันผ่านไป ทุกสิ่งทุกอย่างมันลงล็อก ห้ามใจตัวเองไม่ได้สุดท้ายก็กลับไปเล่นพนัน แล้วผมเองก็ได้ สั่งสอนน้องไปหลายกระทงนะครับ ตักเตือนไปเยอะมาก แล้วผมก็บอกว่า วันหลังถ้าเองจะไลน์มาหาพี่ ให้แฟนของเองมาคุยกับพี่ เดี๋ยวให้แฟนของเองจัดการพฤติกรรมของเองเลย ให้เขารู้ไปเถอะ เองโกหกยังไงมันก็ไม่มีทาง ที่จะทำให้ชีวิตเองไปรอดหรอก ตอนนี้ หนี้สินมันพรุงพรังเลย หาเงินไปใช้หนี้เขา หาเงินไปให้ลูกน้องค่าแรงลูกน้องเองเอามาเล่นจนหมด สุดท้ายมันก็ไม่พ้นครอบครัวของเองหรอก เองเชื่อพี่เถอะ มีแต่เมียเองเท่านั้นแหละที่จะจัดการ เอาเองอยู่ รอบนี้อาจจะเป็นรอบสุดท้ายของเองก็ได้ ถ้าไม่อยากไปนอนวัด หรือไม่อยากไปนอนข้างทาง ก็ฟังพี่ เองได้อะไรจากมันวะ เล่นแล้วก็เสีย ได้ไม่กี่วัน พอหมดเองก็ไลน์มาหาพี่ เองจะไลน์มาทุกช่วงอายุเลยเหรอ สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า จะเล่นพนันจนวันตายเลยเหรอ เองจะไม่เหลืออะไรไว้ในชีวิตเลย ผมเองก็ พยายามถึงที่สุดแล้วนะครับ ช่วยเหลือทุกคน ถ้าคนไหนมาบ่อยแล้วก็หมดเยอะ ถ้าพอพูด กล่าวกันได้ตักเตือนกันได้ก็จะคุมเข้มหน่อย พูดให้น้องเห็นอะไรหลายๆอย่างนะครับ ถ้าไม่พูดแรง ก็จะไม่รู้สึกนะครับ มันก็จะไม่เข้าไปซึมซับอยู่ในหัวสมองหรอก มันต้องจับหนักกันบ้าง นั่นแหละครับ ทุกคนฟังเอาไว้นะครับ สี่สิบกว่าไม่ใช่ว่าจะไม่มีโอกาสกลับไปเล่น นี่คือตัวอย่างนะครับ หมด สี่แสนบาท ภายในวันเดียว โดยเกมที่น้องเล่นก็คือสล็อตไฮโลไทย ดูเหมือนไม่มีอะไร เผลอๆไม่น่าจะมีพิษภัยอะไรนะครับ เหมือนเล่นง่าย แต่ไอ้ง่ายๆเนี่ย มันทำให้คนไม่เหลืออะไรมาเยอะแล้วนะครับ บรรลัยมาหลายคนแล้ว อย่างเช่นไอ้เกมน้ำเต้าปูปลา ที่ทำให้น้อง เอฟ ซี ของผมคนหนึ่ง หมดจนไม่เหลืออะไรนะครับ ไม่เหลือตังค์กินข้าว โดนเขาล็อกห้อง แล้วก็เป็นหนี้เป็นสินเขาจนถึงทุกวันนี้นะครับ ง่ายๆ แต่ได้ใจความ แต่มันฝังด้วยความพินาศ อย่างไม่รู้จบเลยนะครับ เพราะฉะนั้นอะไรที่เรามองว่าง่ายๆ ที่เกี่ยวกับพนันไลน์ อย่าคิดว่าเป็นของง่าย แต่ของที่ง่ายสุดคือเราก็ไม่เอามือของเราโอนไปหาเขา นี่ง่ายสุดแล้ว เงื่อนไขอยู่ที่เรา แต่ถ้าเราเอามือของเรากดโอนเงินไปหาเขา เงื่อนไขมันก็อยู่กับเขาแล้ว แล้วแต่เขาจะทำอย่างไรกับคุณนะครับ วงเล็บ จะแดกคุณเมื่อไหร่ก็ได้เท่านั้นเองนะครับ ฝากทุกคนด้วยนะครับ โอเค นั้นผมต้องขอจบคลิป อี พี ที่ สามสิบสาม ไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับผม สวัสดีครับ